ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานรสหวาน ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ เค้ก ครัวซอง หรือจะเป็นเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นชาเย็น นมเย็น โอวัลตินเย็น โกโก้เย็น สิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าบริโภคมากเกินไปจะทำให้ร่างกายของเราอักเสบ เมื่อร่างกายของเราสะสมการอักเสบมากๆ จะทำให้ร่างกายเกิดวิกฤต เช่น ไตวายฉับพลัน เป็นเบาหวาน หรือร้ายแรงกว่านั้นอาจจะกลายเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะโรคมะเร็งค่ะ สิ่งที่ทำให้เกิดโรคมะเร็ง ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ หนึ่งในนั้นคือน้ำตาล มะเร็งชอบน้ำตาลค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธในเรื่องของพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ชอบบริโภคเบเกอรี่ ชอบบริโภคของหวาน ขอแนะนำค่ะ ซื้อติดตัวไว้สักหนึ่งฉบับ นั่นก็คือโครงการโรคมะเร็ง แน่นอนค่ะ ถ้าวันหนึ่งร่างกายของเราแปรสภาพและมีคำว่ามะเร็งอยู่ในร่างกาย สิ่งที่ตามมาคือคุณบังคับเลยนะ เข้าสู่กระบวนการการรักษาพยาบาล จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ คุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการรักษาพยาบาล ซึ่งไม่ได้รักษาฟรีค่ะ ต้องมีการชำระค่ารักษานั่นเอง ขอแนะนำโครงการดีๆ จากเมืองไทยประกันชีวิต ขอแปะโครงการไว้นะคะ เจอมะเร็งเริ่มต้นรับ 300,000 บาท เจอมะเร็งระยะลุกลามรับ 2 ล้านบาท เจอจ่ายแต่ไม่จบค่ะ เข้าสู่กระบวนการการรักษาพยาบาล มีแคร์พลัสให้ เหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลโรคมะเร็งทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ปีละ 5 ล้าน และในขณะที่เป็นผู้ป่วยในได้รับชดเชยด้วยวันละ 5,000 บาท โครงการนี้ชดเชยขั้นต่ำๆเลยนะคะ อยู่ที่ 7,900,000 บาท เฉพาะมะเร็ง เข้ามาคุยรายละเอียดกันที่บ้านเขียว แจ้งเพศและอายุ น้ำตาล มะเร็งชอบ น้ำตาลทำให้ร่างกายเราสดชื่น น้ำตาลจะทำให้ร่างกายเราอักเสบเช่นกัน เมืองไทยประกันชีวิตค่ะ